สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะ ก็จะมาสอนวิธีการโหลดยันเดเรในคลิปนี้นะคะ ที่มีคนบอกมานะ ให้ทุกคนนะคะ กดมาที่ช่องหนูนะคะ นี่คือช่องอื่นเขาทำด้วยนะคะ เป็นช่องพี่คนหนึ่งนะคะชื่อว่าพี่เค้กนะคะจะให้ดูช่องนะคะ กดมาที่หน้าปกคลิปอันนี้ของหนูเลยนะคะ กดตรงชื่อตรงนี้ จากนั้นนะคะ เลื่อนไปจะเจอคำว่าช่องค่ะ กดไปเลย ก็เลื่อนจะเจอช่องที่หนูติดตามเอาไว้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็นี่นะคะ ช่องนี้เลยกดเข้าไปค่ะ ให้ทุกคนเลื่อนไปหาคลิปพี่ของเขาพี่เขานะคะ กดมาที่คลิปนี้ค่ะเห็นไหม คือเหมือนหนูมากเลยนะคะ ก็เลื่อนมานะคะ จะเจอคำว่าลิงก์ให้ทุกคนกดเข้าไปค่ะ คือจริงๆเนี่ยถ้าจะเล่นน่ะ ก็แนะนำให้ไปโหลดในคอมนะคะ ถ้าเป็นแบบของพี่โอปอนะ รุ่นนี้ในโทรศัพท์เขาสร้างกัน ให้ทุกคนกดโอ ให้ทุกคนกดนี่นะคะ ดาวน์โหลดต่อไปค่ะ เป็นยันเดเลเป็น Android Simulator นะคะ Skill New เอ พี เค อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ พอดาวน์โหลดอยู่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตึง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  คืนนี้เราอยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันโหลดยังไงนะคะกูอยากลองมาก โอเคค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ให้ติดตั้งนะคะ ติดตั้งเลย เสร็จแล้วกดเปิดค่ะ นี่ทุกคนมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้สอนแบบไวๆเลยนะคะ เราจะไปกันแบบ แค่นี้ทุกคน เอ้า ช่วยด้วย แค่นี้เองค่ะทุกคน ก็ได้แล้วแต่พยายามอย่าตกลงมาตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราออกไม่ได้นะคะ ก็แค่นี้เองนะคะทุกคนง่ายๆสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe ไม่พูดแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย